อิม am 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 nah nah um ินาสการเณรพุทธังอภิปุชยามิอิมินาสการเณรธรรมังอภิปุชยามิอิมินาสการเณรสังฆังอภิปุชยามิวันทามิพุทธังสัพเมโทสังฆมัทเมพันเตวันทามิธรรมังสัพเมโทสังฆมัทเมพันเตวันทามิสังฆังสัพเมโทสังฆมาทเมพันเตณโมตสสะภควโตัวระหัโตสัมมาสัมพุทธะณโมตสสะภควาตอวระหัโตสัมมาสัมพุทธะ ะโมตสสะภควะโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธสะอรหังสัมมาสัมพุทโภภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควัตตาธโมธัมมังนมัสามิสุปฏิปันโนภควะโตสาวกะสังโคสังฆังนามามิพุทธังสรณังจฉามิธัมมังสรณังจฉามิ สังฆงสารนังคาฉามิทุติยามปีพุทธังสารนังคาฉามิทุติยามปีธรรมังสารนังคาฉามิทุติยามปีสังฆงสารนังคาฉามิตติยามปีพุทธังสารนังคาฉามิตติยามปีธรรมังสารนังคาฉามิตติยามปีสังฆงสารนังคาฉามิอหังพันเตวิสุงวิสุงรักณาทายติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามิ ทุติยามปิอาหังพันเตวิสุวิสุงระคณาธายาติสารณนนะสหปัญจศีลานิยาจามิตัติยามปีอาหังพันเตวิสุวิสุงระคณาายาติสารณนนะสหปัญจศีลานิยาจามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอธทินาฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิฉาจารา เวระมณีสิขาประทางสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิขาประทางสมาธิยามิสุรามมระยะมชัดประมาทฐานาเวระมณีสิขาประทางสมาธิยามิอิมานิปัญจสิขาประทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิขาประทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิขาประทานิสมาธิยามิ อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสามปันโนสุขโตโลกวิธูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควาตาธโมสันทิจิโกะกาลิโกเอหิปัสิโกโอปาาัญิโกปัจจัตังเวียพโพวินยุหิติสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโค อุชูปฏิปันโนภัควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภัควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภัควโตสาวกสังโฆยาที่ทางจตาริปุริสุคานิอัตถะปุริสุุคลาเอสะผควโตสาวกสังโฆอหุเนโย و, ปาหุเนโยถกคีเนโย و, อัญชลีกรณนิโย و. อนุตตรังปุญญะเขตังโลกสสติ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานังจตุสจาสพังรสางเยปิวิงสุนาราสภาตันหังการาทยพุทธาอัตวิสตินายกาสัพเพปฏิติตาไมหังมัเทเกเต,ตมุนิสราสีเสปฏิติโตไมหังพุทโทธธรรมโมทวิโรจเนสังโคปฏิติโตไมหังอุเรสภาคุณาการหาทะเยเมยอนุรุธโธสาริปโตจาทาคินเน โกนธัญโยปิฏิภาคัสมิงมุคันลาโนจวามเกทาคิเนศวเนมาหังอาสุงอนันทารหุโลกัสโปสมาหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิฏิภาคัสมิงสุริโยวะปพังกะโรนิสินโนสิริสัมปโนโสพิโตมุนิปุงขโมกุมารกัสโปเทโรมเหสีจตวาทโกโสมัยหังวัฒนนจังปฏิทาสิคุณากรโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศิวลีเถราปัญจะอิเมชาตานรา,าเตติลากามะมะเศสส,สีติมหาเถราวิชตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชินุรสาชลันตาศิลเตเชนะอังคมังคสุสันติตาระตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังท่าชักขังปัชโตอาสิมะวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธมมระปริตันสาอาตานาดียสุตะกังอากาเสชทนางอาสีเสสาปากระสันทิตาชินานาวราสังยุตาสถัปปาปากลังกะตาวาตปิทาทิสัญชาตาพาเฮราจตุปัตถวาอาเสสาวินนยังยันตุอนันตชินเตนชะสาวาเสโตเมสกิจเจนะสธาสัมพุทธปัญชรีชินปัญชระมาฉำหิวิหารตังมหิตเล สถาปาเลนตุมังสเพเตมหาบุริสาสภาอิเจวมันโตสุภโตสุระโคชินานุภาเวนะชิตุปาทาโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตราโยสธรรมมานุภาวปาลิโตจะรามิชินปัญชาเรติพาหุงสหัสมาพินิมิตสาวุทานตางัคงโครีเมครางยุจโคลรัศเสนามารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตโวมุนินโทตันเตสสาวพันตุเมชยมังคลานิมาราติเรกมะพิยุทธิจสัพพะรติงโครัมปนาละวกมะคามาถัตทยักขังขันตีสุทันตวิธินาฉิตโวมุนินโทตันเตชสาวพันตุเมชยมังคลานินาลาคีรินคชวรังอติมาตภูตังทาวคิขจักกามัสนีวสุธารุณันตังเมตตามภูเสกวิธินาชิตวมุนินโท ตันเตจจะสาวปตุมเมชยมังคลานิโอคิตตขาดคมติหัตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตังอิตทีปิสังคตะมโูชิตวมุนินโทตันเตจจะสาวปตุมเเมชยมังคลานิกัตวานะกัตถาบุทารังอิวะคาพินิยาเจนจายาทุธาวาจานังายกายามะเชสันเตนะโสมวิทินาชิตวมุนินโท ตันเตจสาวพันตเมชยมังคลาน้สัจจงวิหายะมติสจักวาทะเกตุงวาถาพิโรกิตะมนังอธิอัณทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวะมุนินโทตันเตจะสาวพันตุเมชยมังคลานินันโธปนันทะพุชคังวิปุทางมหิตทิงปุตเตะเถระพุชเคนะทมาปยันโตอิทูปเทศวิธินาชิตโอมุนินโทตันเตจะสาวพันตุเมชยมังคาลานิ ภกขาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทธาทหารถังพรหม,มังวิสุทธิชุติมิธิภาก,กาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตมุนินโทตันเตจสาวพันตุเมยชยมังคลานิเอตาปีพุทธชยมังคลอาอาถาคาถาโยวาจโนาทินะทินสารเตมตันทีเหตวานะเนกวิวิธานิจุปทวานิโมขังสุขังอาทิขเมยะนโรสปัญโย มาหาการุณิโกนาโถหิตายะสภะปานินางบุเรตวาปาระมีสภาปัตโตสัมโพทิมุตตะมังเอเตนะสัจวเชนะหอนตุเมชยมังคะลังชยันโตโพที่ยามูลเลสกัญญาณังนันทิวทะโนเอวังอาหารวิชยโยโหหิชยัสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปัวภิโปคะเรอภิเสกสภาพุทธานงอาคาปโต ปะมูทติสุนขัตตังสุมังคาลังสุปภาตังสุหหติตังสุข,สขนโนสุโมโตจักสุยทังพรามมจาริสุปัฏาคิณังกายกรมมังวาจากกรมมังปัฏาคกิณังป <ays Sim. S 1> ัฏาคกิณังมโนกรมมังปณิทีเมปัฏาคิณาปัฏาคิณานิกตะวานัลพันตเทปทาคานพระวันตุสาภังคลังรักขันตุสพเทวตาสภพุทานุภาเวนสถานโสพระวันตุเม พวันตุสาผังมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสภะธรรมมานุภาเวนสถานโสทีพระวันตุเมพระวันตุสาผังมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสภะสังขานุภาเวนสถานโสทีพระวันตุเมบุรพารัสมิพระพุทธภูนางบุรพารัสมิพระธรรมเมตังบุรพารัสมิพระสังขานังทุกขโรคะพยังวิวันชัยเยสัพปุกสัพสงสัพโรคสัพภัย สภครสเนียจันไรวิวันชัยเยสภพธนังสภลาพังพระวันตุเมระขันตุสุระขันตุอาคเนรัศมีงพระพุทธคุณังอาคเนรัศมิงพระธรรมเมตังอาคเนรัศมิงพระสังขานังทุขโรคพยังวิวันชัยเยสภทุกสภสงสภโรคสภภัยสภครสเนียจันไรวิวันชัยเยสภพธนังสภลาพังพระวันตุเมระขันตุส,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 สุระขันตุ <inity> <para> ทักษิณรัศมีพระพุทธคุณังทักษิณรัศมีงพระธรรมเมตังทักษิณรัศมีพระสังฆานังทุกขโอขพยังวิวันชัยเยสัพพทุกสัพศภสกพพโรสัพพภัยสัพพครอสเนจรรย์วิวันชัยเยสัพท่านังสัพพลาพังขันตุเมรักขันตุสุระขันตุหอรดีรัศมีพระพุทธคุณังหอรดีรัศมีงพระธรรมเมตังหอรดีรัศมีพระสังฆานังทุกขโอขพยังวิวันชัยเยสัพพทุกสัพศภสกพพโรสัพพภัย สัพพะครอสเนีจันไรวิบันชยัยเยสัพพะทนังสัพพะลาพังพระวันตุเมรากขันตุสุระขันตุปัจฉิมณัมสมิงพระพุทธคุณังปัจฉิมณัสมิงพระธรรมเมตังปัจฉิมณัสมิงพระสังฆารนางทุกขโรพญญพปปขปปปปรปปพยังวิบันชยัยเยสัพพะทุกสัพพะโสสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะครอสเนีจันไรวิบันชัยเยสัพพะทนังสัพพะลาพังพระวันตุเมรากขันตุสุระขันตุ พายาบรัศมิงพระพุทธคุณนางพายาบรัศมิงพระธรรมเมตังพายาบรัศมีพประสังฆานงทุคโรคาพยังวิวันชัยเยัพพทุกปสุพพโรพภยสัพพเคราะห์เสนจันไรวิวันชัยเยสพัทนางสภลาพองพระตุเมรัขันตุสรัขันตุอุดรรัศมิงพระพุทธคุณนางอุดรรัศมิงพระธรรมเมตังอุดรรัสม s <S ิงระสังฆานังทุคโรคาพยังวิวันชัยเยัพพทุศปสุพพโรพภยสัพพเคราะห์เสนจันไรวิวันชัยเย สภัทนางสภาราพังพันตุเมรัขันตุสุรัขันตุอีสานรัศมีพระพุทธคุณังอีสานรัศมีพระธรรมเมตังอีสานรัศมีพระสังขานังทุกคโรคาพยังวิบันชัยเยสพทุกสพสุสัสพโรัสภภัยสะครอสเนียนจันไรวิบัญชัยเยสภัทนางสภาราพังพันตุเมระขันตุสุรัขันตุปทวีรัศมีพระพุทธคุณังปทวีรัศมีพระธรรมเมตัง ปทวีรัศมีประสังขาหนึ่งทุกขโรคาพยังวิบันชัยเยัพทุกสัรพสุขสัพพโรคสัพพภัยสัพพคราะห์เสนยจันลยวิบันชัยเยัพธนังสภาราพังพินตุเมระขันตุสุระขันตุอากาศรัศมีพระพุทธคุณนางอากาศรัศมีประรรมเมตังอากาศรัศมีประสังขาหนึ่งทุกขโรคาพยังวิบันชัยเยัพทุกสัรพสุขสัพพโรคสัพพภัยสัพพคราะหเนนยจันไยวิบันชัยเยัพธนังสภาราพังเพวันตุเมระขันตุสุระขันตุ อุทกรัศิพรพพุทธคุณังอุทกรัศิพิะพรรธเมตังอุทกรัศมิพพะทสังขานังทุคขรโรคพยังวิวััยเยสัพพทุกสัพสงสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์สนียจันไรวิวััยเยสัพพทนังสัพภลาพังพุทธตุเมรักขันตุสุรักขันตุอิมัสมิงมงคลสจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเีมานาเตเตสมันตาสตโยชนะสตสหสานิพุทธชาละบปริเตเตรักขันตุสุรักขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงเก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบรอบทั่วอนัตตาราชเีมานาเตเตสมันตาสตโยชนะสตสหสานิธรรมชาละบปริเขตเตรักขันตุสุรักขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมลลอมรอบครอบทุกอนัตตาราชเ e สีมานาเขตเตสมันตาสตโยชนะสัสาสานิปเจกขพุทธ,ธาชาลบริเขเตรักขันตุสุระันตุอิมสมิงมงคลจักรวาทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมลลอมรอบครอบทุกอนัตตาราชเสีมานาเขตเตสมันตา สตายโยชนะสตัสา,สานิสังฆาชาลปริเคเต,เตราคันตุสุรคันตุขอคุณความดีจงคุ้มครองข้าพเจ้าขอคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าอาหารสุกิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหางนิทุโโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจ,จากความทุกข์อาหารอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหารอพยาบัตโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความลำบากอาหารอานิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคสุขีอัตานังปริฆรามิขอให้ข้าพเจ้ารักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลลนานเทินอีทังเมมาตาปิตุนังหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแด่มานาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาปิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินังโหนตุสุกิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสาเร็จแด่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมครูปัจชายาจาริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุครูปัจชายาจาริยาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแด่ครูอุปชาอาย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุข อีทังสัพเพเทวตานังหนตุสุขิตาหนตุสัเพเทวาขอส่วนบุญนีจงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายจงมีความสุขอีทังสัพเพเปตานังหนตุสุกิตาหนตุสัเพเปตาขอส่วนบุญนีจงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขอีทังสัพเพเวรีนังหนตุสุขิตาหนตุสัเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้ง,งปาางงวงวปปขอให้จเจ้กากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขอีกทังสัพพสัตตานางหนตุสุขิตาหนตุสัเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่สัพพสัตทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัพพสัตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขก,กันทุกท่วนนาเทอสาทุ